สั่งได้เลยเป็นภาษาอังกฤษใช่แล้วค่ะ
สั่งเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วนะครับ
และสำหรับวันนี้พี่นายก็มีคลิปมาฝากกันด้วยก่อนจาก
อืม
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ
อ่าครับ
คลิปนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ๋อ
คือมันตื่นเต้นนะคะพี่เพียวที่จะได้โชว์คลิปนี้คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของลิงจักจัก
ครับ รักจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะจริงๆก็คือเป็นลิงนั่นเองนะคะแต่ว่าจะแสนซนจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
อ้าว อ๋อครับ
นี่ดูสิคะ
ผลักเพื่อนตกน้ำ
มีการแกล้งผลักเพื่อนตกลงไปด้วย โอ้โห
นี่นะฮะแล้วก็แม่เข้ามารีบอุ้มฮะกลัวลูกลิงจมน้ำ
แกล้งกันนี่เอง
นี่ลงไปดูดิลงไปดู
โอ้โห
<laughs>
มีการแบบรีบหันหลังกลับด้วยนะคะ แบบว่าเนียนๆ อันนี้ทำอะไรเอ่ย โอ้โห
นี่นะฮะ ครับผม นี่ฮะไม่ยอมสนใจเลย
อ๋ออยากให้คนจับหัวนั่นเองนะคะ เลยแบบว่าดึงมือมา คือคนไม่ยอมสนใจก็ดึงมือมา
อืม ใช่ครับ นี่นะฮะเป็นลิงที่
นี่ค่ะ
สังเกตดีๆฮะ
อ๋อ คือเขาหยิบกระจกขึ้นมาแล้วก็
อ่า
มองตัวเองแล้วตกใจ
ตกใจ นี่ครับลิงแกล้งดึงหางสุนัขครับ อ่า
โอ้โหคือ
เรียกได้ว่าซนนะฮะ
ซนมากน้องๆห้ามเอาตัวอย่างห้ามไปแกล้งเพื่อนอย่างนี้นะคะแต่ว่าเมื่อกี้นี่เหมือนพี่เพียวเลยนะคะ
ใช่ครับ
ตัวที่ส่องกระจกเนี่ยพี่เพียวส่องกระจกแล้วตกใจไหมคะหน้าตัวเอง
ทำไมฮะ นี่ไงเอาอีกแล้วเล่นอย่างนี้อีกแล้วนะครับ โอเคครับ
ค่ะ